พอพอได้อยู่เนาะ
พอได้
ไม่ได้หวยไทยได้หวยลาว เมื่อเมื่อเมื่อวันพุธนี่แหละ
ได้หมด ครับ
สามตัวตรงเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะวันนี้เป็นวันใกล้โค้งสุดท้ายเต็มที่แล้วนะครับมี ท่านที่ถูกนะครับได้โชคจาก พญาเขกน้อยนะครับเดินทางมา วันนี้ก็น่าจะไกลสุดก็คือคุณพี่มาจากบางบัวทองนะครับแล้วก็มาแก้บนกันอีกหลายเจ้านะครับ หลายเจ้าเลยหลายเจ้าเลย สวัสดีครับคุณตา
อ่า
มาจากไหนครับ
มาแต่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นี่นี่
ครับ
มาบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
ครับ
โอ้
อยู่เป็นโคกเลย
ได้ยินข่าวนี่
ดังก็อยากมาเห็นเนาะ
โอ้
มาแล้วปู่ให้โชคแล้ว
ได้ยัง
ยังยังกำลังกำลังจะได้
จะได้แล้วนี่
อืมกำลังจะได้
ได้งวดนี้นะ
ขออะไรแกขออะไร
ฮะ
คิดว่าขออะไรจากแกขอตัวเลขหรือว่าขอโชคลาภหรือยังไง
ขอโชคลาภนะ
อืม ขอเป็นตัวเลข ไหนอันไหนครับ ไหนตาจุดไว้ไหน
เนี่ย ของผมอ่ะ
นะนี่ครับอันนี้อยู่ใกล้ๆเองเนาะอยู่แค่เพชรบูรณ์เองนะครับใกล้สุดแล้ว
ครับ
หกสี่ นะหกสี่ เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยว
ครับครับครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรวมเลยนะครับคลิปนี้เราจะรวมเลยนึงอีกอีกจากอีกคนหนึ่งครับ
คนนี้ถูกสามตัวตรงเลย
นั่นไงว่าแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วอืม ว่าแล้วว่าแล้ว เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงครับเมื่อสักครู่
ค่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไร
เนี่ย เหมือนเหมือนปู่จะเข้ามาทัก
มา
ได้โชคจากปู่ไปนี่ครับ
ฮะ
ได้ยังครับ
ได้อยู่ค่ะ
นี่คนนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้อยู่นะครับอ่ะนะครับก็ขอให้คุณแม่ได้รับโชคจากปู่อีกครั้งนะครับเด้อวันนี้ สาธุ นี่นี่นี่คนสำคัญอยู่นี่ครับนี่นี่ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
แหมได้ยินแว่วๆสามตัวตรงเลยเหรอครับ
สามตัวตรง
โอ้โห สามตัวตรงเลย เยอะไหมครับ
แต่ได้ แต่ได้หวยลาวก็ไม่พอพอได้อยู่เนาะ
ก็ได้
ไม่ได้หวยไทยได้หวยลาว
ได้หวยได้หวยไทย
หวยอะไรก็ดีหมดแม่สามตัวตรง
กี่
ก็ก็เขา ดูรูป
อืม
ดูดูคลิปคุณจรน่ะ
เออ
เออแล้วก็ มองเห็นเลข
อืม
ก็เมื่อเมื่อวันพุธนี่แหละ
ครับ
สามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลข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 ลาว
เลขลาว
โอ้
หกห้าหนึ่งตรงๆเลย
ได้ได้เยอะไหมแม่
ได้พออยู่
เท่าไหร่เอ้ย
ได้พออยู่
แล้วเนี่ยกี่งวดติดแล้วครับกี่งวดติดแล้ว
ได้พออยู่ ได้สองงวดติดแหละ
สามตัว
สองตัวสองตัวเมื่อสามสาม
สามสาม
แล้วก็มาหกห้าหนึ่ง
เลขลาว
เลขลาวทั้งนั้นเลย
แล้ววันนี้ก็วันนี้ก็ครบกำหนด
วันนี้มาไหว้วันนี้ก็มาไหว้ปู่บอกว่าถ้าถูกพอมีค่าน้ำมันค่าเดินทาง ก็จะมาไหว้ปู่
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่สมุทรสาครเนี่ย
เอ้าไกลเหมือนกันนี่
อ๋อ
ครับ ได้อะไรมาไหว้ท่านครับ
งูเยอะแยะเลยที่โต๊ะ
ผลไม้
ผลไม้ไข่
ครับ
มาออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนี้สองทุ่มมาลูกเขยลูกสาว
มากี่คน อืม
มากับผู้ใหญ่บ้าน
ครับโอ้ผู้ใหญ่บ้านมาด้วย ผู้ใหญ่บ้านก็มา
ผู้ใหญ่บ้านมาด้วย
<laughs> แล้วงวดนี้มาขอเลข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 ลาวก่อนหรือว่าเอาไปเสี่ยงทั้งสองอย่าง
ก็ก็นั่นว่าอยาก
เอาไปทั้งสองอย่าง
อยากจะไปไหว้ปู่เข้าไม่ได้ไงเข้าไม่ได้เราก็เลยเอาละตรงธูปจุดธูปนี่แหละ
อืม เอาตรงทูบเนี่ยนะครับเนาะ
จุดธูปนี่แหละ
อธิษฐานถึงท่านสื่อถึงท่านขนาดเอ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ดูในโทรศัพท์
นั่น ดูในโทรศัพท์ยังได้นะ
ลูกสาวดูยังไงก็ไม่เห็นกันเขาบอกไม่เห็นแม่เห็นยังไงหนูเห็นมีแต่เป็นเกล็ดเกล็ด แต่แม่เนี่ยเห็น
ว่า โชคใครโชคมัน
เห็นสามตัวตรงแล้วบอกปู่เอ้ยลูกก็อยากจะมาไหว้นะขอค่าน้ำมันหน่อยเถอะ
โชคใครโชคมัน
ก็เลยได้ก็เลยต้องมา
อืม
ต้องมาเราเราจะผิดคำพูดไม่ได้
อันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยแต่ว่าถูกถูกกระปูกี่งวดละ
นึกว่า สองงวดไง
ถูกกระปูสองงวดโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินทางมานี่เลย
ไม่ได้เดินทาง
อธิษฐานถึงท่านก็ได้เลย
ใช่
โอ้โห
ยกมือไหว้แล้วก็ขอพรท่านโทรศัพท์นั่นแหละ
อืม
ก็โชคดีของเราไปเนาะท่าน
ใช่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 
ปู่ก็ยังสงสารเราว่าเออ
เอาเอาถามถามถามตรงๆทั้งชีวิตมาซื้อหวยถูกกี่ครั้งละ
คนเฒ่าคนแก่ โอ้ถูกเยอะนะ
โอ้แสดงว่ามีคนมีโชคทางนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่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 เพราะป้าขายหวยเอง
มาโอ้ <laughs> เจอตัว
ขายหวยเอง
<laughs> เจอเจอเอเย่นใหญ่แล้ว ก็ถือว่าคุณแม่ก็ได้โชคทางตัวเลขบ่อยครั้งอืม
ใช่ใช่ใช่
เฮงเฮง
เฮงเฮง
อืม
แล้วเห็นตั้งแต่ออกคลิปใหม่ๆนะว่าจะมาเขาพอดีฝนฟ้ามันตกนะตอนตอนที่ยังไม่ได้ปิดทางก็อยากจะมา
ครับ หน้าฝนเลยเนาะ
คนขับก็ไม่ว่างงานเยอะ
อืม จากนี้ไปก็เข้าได้ตลอดแม่ มีว่างเมื่อไรก็มาได้ครับ
เออ เราก็จะเปิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบหกแน่นอนครับ
สิบหกแน่นอน
เป็นทางการเลยครับ มาได้ตลอดตั้งแต่วันที่สิบหกไปเลยครับ
สิบหก
ยาวเลย
สิบหก
ครับ ถ้าจะมีประกาศอะไรเดี๋ยวพวกผมก็จะลง
มาลงคลิปก็ดูคลิป
ทางโทรศัพท์ให้ดูครับ
ดูคลิปอยู่เรื่อยๆทุกวันนะดูทุกวันน่ะ
ครับ
บอกปู่เอ้ยลูกก็อยากจะมา เคยมาเที่ยว วัดผาซ่อนแก้วเรื่อยๆไง
อืมคือมาบ่อย
มาเรื่อยเพชรบูรณ์
ครับ อ่ะ งวดนี้
ให้ปังๆอันนี้จุดธูป
มา โอ้ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด ยังเจ็ดเป็นเจ็ดสอง
ยังไม่หมดเลย
รอรอรอ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นวันศุกร์นี้ก่อนเนาะแม่เนาะ วันศุกร์นี้ก็คือตำลาวก่อน
เดี๋ยว เออ ใช่ตำลาวก่อน
ตำลาวก่อนตำลาวก่อน
แล้วก็อะไรไม่ว่าเดี๋ยวเราก็จะดูจะดู
แล้วคุณแม่นะครับ ได้โชคจากอะไรมาเนาะนี่
น่าจะปูนะ
ได้จากปู่นี่แหละ
น่าจะปู่นี่แหละ ชอบนะเห็นที่แรกแล้วแม่ก็ชอบนะ
อืม
ตรงนี้เหรอชอบ ชอบด้วยแล้วศรัทธาด้วยอ๋อ
ครับ อ่ะ รอลุ้นเลขเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ใจก็อยากมาก็อยากให้ไปเห็นตาตัวท่านเนี่ย
เนาะอยากลูกสาวแม่เสียดาย
จริงๆกันแหละแต่ว่าน่า ครับ ก็พักพักอีกสักคืน
อยากจะไปไหว้ปู่
พักอีกสัก
ก็จะพักอะแต่ต้องต้องด่วนรีบกลับเพราะว่าวันอาทิตย์เรามีงาน
พักอีกสอง อ๋อครับครับ
วันอาทิตย์เรามีงาน
แต่ว่า ว่างเมื่อไรก็มาได้ เพราะตั้งแต่วันที่สิบหกไปเปิดยาวแน่นอนครับ เปิดตลอด
เพราะวันอาทิตย์ป้าจะต้องขาย ขายเลขขายอะไรของป้า
พูดอะไรถึงถึงปู่หน่อยครับที่ที่เรายังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆของท่านเนี่ย
นะ
รู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกรู้สึก
ฝากบอกฝากบอกคนที่อยู่
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราศรัทธา
อืม ฝากบอกคนที่ยังไม่เคยมาเนาะ
ก็อยากจะมา <coughs> ให้มาไหว้ปู่เยอะๆจะได้มาทำบุญมาไหว้ปู่กันจะได้โชคลาภกลับบ้านกัน
ฮะ
จะได้รวยๆกันทุกคนจะได้หาย หายจนหายอะไรกันเนาะ
ครับ
แม่ก็ชอบสายนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่งมงาย แต่ว่าเป็นความเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ใช่งมงาย แต่ป้าเออแต่แม่ชอบ ชอบตั้งไหนแต่ไรละ
ครับ
ไหว้ปู่พญานาคที่อะไรนะ ที่ไปอุดรอุเดินอะไร
เอ่อคำชะโนด
คำชะโนดพูดไปนะ
ครับอืม
ลูกพาไปทั่วไปหมดหนองคายอะไร
ครับ
มีถ้ำนาคานี่ยัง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 ไม่ได้ขึ้นขึ้นไม่ไหว
ถ้ำนาคา บึงกาฬ โอ้
ขึ้นไม่ไหวขาเดินไม่ไหวไง
ครับ
ชอบคนชอบ
มา แต่มาตรงนี้ก็มาถูกจุดแล้วเนาะสองงวดติดนี่ไม่ใช่อะไรเล่นๆแล้วนะ
ไม่ใช่เล่นนะ
นะครับนี่เป็นงวดที่สาม
เนี่ยแล้วแม่แม่ดูท่านน่ะดูเห็นเลขขึ้นตรงหัวท่านเลยนะสามตัวตรงเลยนะ
อืม ตรงไหนแม่ไปชี้ดูหน่อย
ฮะ
ไปชี้จุดหน่อย
แต่ไม่ใช่รูปภาพแบบนี้แม่จะดูในโทรศัพท์ไง ในโทรศัพท์ของแม่น่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วแม่จะเลื่อนดูว่าตรงไหนถ้าเห็นเลข แม่ก็จะหยุดถ้าไม่เห็นเลขแม่ก็จะปัด
ก็เลื่อนต่อไป อ
เลื่อนต่อไปปัดเรื่อยๆจนเห็นเลขอ่ะ
ืม ครับ
เมื่อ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 วันวันจันทร์น่ะ แม่น่ะเห็นแปดเจ็ดนะเห็นสองตัว แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดมันจาง ก็เลยไม่เอาซื้อแปดเก้าดีฝ่า
อืม โอ้โห
ซื้อหนึ่งแปดเก้าเสียดายน่ะ
เสียดายเนาะ
โอ้แล้วเลขไม่ชัดไง เห็นตรงข้างแก้มปู่แหละ
ครับ
เห็นไม่ชัดก็เสียดายก็อ่ะวันพุธขอใหม่ปู่เอ้ยลูก ขอโทษแล้วกัน เมื่อไม่เชื่อสายตาเนาะว่า
เอ๊ะหวยลาวสามตัวบาทเท่าไหร่บาทละพันหนู
บาทละพัน
บาทละพันเนี่ยเนาะสองตัวก็บาทละร้อยเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าได้สองงวดนี้ได้เยอะนะนี่
ได้เยอะได้เยอะ
เป็นแสน
อาจอาจจะฟานเนี่ยขออนุญาตไอ้นี่
ครับผม
โทรศัพท์หน่อย
อ่ะนะครับ มาดูเลขคุณแม่ต่อแสนกว่านะครับ นี่เป็นงวดที่สามของคุณแม่มันเดินทางมาเองนะครับ
ขอเลือกให้แล้วกัน
เจ็ดสองเจ็ด
ฮัลโหล
รวย
เออ
สาธุรวยรวย
อะไร
มันเจ็ดร้อยห้าสิบหนูเอากับแม่เจ็ดร้อยหนูลดให้รวยรวย
เออ
จ้า
เจ็ดสองเจ็ดมาแล้วมาแล้วเลขนำโชคนะครับเจ็ดสอง
เนี่ยมาหาปู่ก็เดือดร้อนอยู่เนี่ยว่าเออจะเก็บลูกหนี้ลูกสินมั่ง
อืม
ค้างกันเยอะแยะเกิน
เจ็ดสองเจ็ดนะครับ
อืมปู่เอ้ยช่วยลูกช่วยหลานได้หนี้ได้สินคืนบ้างเถอะ
นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในอ่าอันนี้คุณแม่เอาไปตำราวก่อนนะครับเนาะ
จ้า
เอาไปเพราะว่าคุณแม่เขาได้โชคจากอ่าอ่ารัฐบาลลาวนะครับตำลาวอย่างที่เราเรียกกันก็คือตำลาวนัดลาวนะครับสองงวดติดนะนี่เป็นงวดที่
ทำเราประเทศเพื่อนประเทศเพื่อนบ้าน
งวดที่สามนะครับนะครับหลังจากที่ได้หลักแสนมาแล้วอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ กับพญาเคคีรันนะครับอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ